สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า 1992 จะเป็นยังไงเมื่อนายช่างสุดธรรมดาต้องกัดฟันสู้ในทุกอย่างที่หาได้กับพวกโจรโคตรอันตรายที่พวกนั้นตั้งใจเข้ามาปล้นของที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำหวังว่าจะเอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อเป็นมหาเศรษฐีและในเมื่อเมอร์เซอร์พระเอกของเราดันดวงซวยเข้าไปเอี่ยวด้วยตัวเขากับลูกชายก็เลยต้องหาทางเอาตัวรอดจากพวกโจรซึ่งเพื่อความอยู่รอดเมอร์เซอร์ก็เลยต้องกลับมาโชว์โหดอีกครั้งโดยสุดท้ายแล้วเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะจบลงแบบไหนเมอร์เซอร์กับเอทวนลูกชายจะรอดออกมาได้หรือไม่ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่เมอร์เซอร์พระเอกของเราเขาได้เข้ามาปลุกเอทวนผู้เป็นลูกชายให้ไปโรงเรียนนี่มันเช้าแล้วนะตื่นไปกินข้าวไปโรงเรียนได้แล้วด้านเอทวนเด็กหนุ่มที่กำลังงัวเงียเขาก็บอกว่าอีกตั้งชั่วโมงครึ่งกว่าจะเช้าแต่ทางฝั่งเมอร์เซอร์ก็บอกเมื่อก่อนพ่อก็เกลียดการตื่นไปโรงเรียนเหมือนกันทว่ามันก็ช่วยไม่ได้ตื่นได้แล้วซึ่งกว่าที่เอทวนจะลุกขึ้นมาจากเตียงตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่าริกินหรือว่าริกเขาได้มานัดเจอกับโคปแลนด์เพื่อนรักทั้งสองยืนคุยเรื่องงานบางอย่างกันที่สวนสาธารณะโดยริกก็บอกว่างานใหม่ที่เขาเพิ่งได้มานี้มันใหญ่เกินกว่าที่พวกเราจะทำกันเองได้ถ้าแกอยากล้างมือนะโคปแลนด์นี่แหละมันเหมาะจะเป็นงานสุดท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวฉันคุยกับตาแก่เองนายไปคิดแล้วก็เตรียมตัวมาซะทางด้านโคบแลนด์ที่ดูเหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะทำงานนี้เลยแต่เขาก็ต้องรับปากไปว่าจะเอาด้วยทว่ารอบนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะพอจบงานนี้เขาจะเลิกแล้วก็ไม่เอาด้วยแล้วพอสองเพื่อนรักตกลงกันเสร็จตัวหนังก็ตัดสลับกลับมาที่เมอร์เซอร์แล้วก็เอทวนตอนนี้เอทวนกำลังนั่งกินมื้อเช้าที่เมอร์เซอร์เพิ่งจะทำให้ระหว่างนั้นข่าวในทีวีก็ได้รายงานเรื่องที่มีคนผิวสีไร้อาวุธถูกตำรวจผิวขาว4คนรุมทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมและก็ไร้ซึ่งความปราณีจนท้ายที่สุดชายผิวสีคนนี้ที่บาดเจ็บสาหัสเขาก็อาการโคม่ายังไม่ได้สติขึ้นมาเลยมิหนำซ้ำช่วงเวลามื้อเช้าที่สองพ่อลูกควรจะคุยกันมากที่สุดเอทวนก็กลับเฉยชากับเมอร์เซอร์ผู้เป็นพ่อเอามากๆขณะที่เมอร์เซอร์ต้องบ่นออกมาเลยว่าแกจะเมินฉันทุกเช้าเลยใช่ไหมฝั่งเอทวนก็เลยพูดสวนมาตั้งแต่ที่มาอยู่กับพ่อผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในคุกพ่อไม่เคยให้ไปไหนที่นี่เพื่อนก็ไม่มีอย่างน้อยตอนอยู่กับยายแล้วก็แม่เขาก็ยังพอมีเพื่อนเล่นบ้างแต่พอมาอยู่ที่นี่เขาไม่มีอิสระเลยพ่อต้องการอะไรตอนผมเด็กพ่อก็ไม่อยู่หรือตอนเกิดอุบัติเหตุพ่อก็ไม่เคยสนด้านเมอร์เซอร์ที่เหมือนจะแก้ตัวอะไรไม่ได้เขาก็เลยบอกกับลูกชายไปตรงๆพอรู้ว่ามันลำบากที่แม่กับยายไม่อยู่แล้วพ่อเองก็ลำบากแต่ตอนนี้แกก็มาอยู่กับพ่อแล้วฉันรู้ดีว่าเราไม่ถูกกันแล้วก็พยายามหลบหน้ากันมากแค่ไหนแต่ในเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วแกก็ต้องฟังฉันอีกอย่างตอนนี้ข้างนอกมันก็วุ่นวายมากเลิกเรียนเมื่อไหร่ตรงกลับบ้านเลยนะยังไม่ทันจะเคลียร์กันจบเมอร์เซอร์ก็ทำลูกชายโกรธอีกแล้วซึ่งเอทวนที่ไม่พอใจก็ได้ลุกขึ้นเอาข้าวไปทิ้งถังขยะแล้วก็เดินออกบ้านไปเลยและแล้วหลังจากที่ลูกชายออกไปโรงเรียนฝั่งเมอร์เซอร์ก็มาร้านค้าเพื่อซื้อของเข้าบ้านทว่าในตอนที่เขากำลังยืนเลือกซื้อของอยู่มันก็ได้มีวัยรุ่น2คนเดินเข้ามาโวยวายกับเจ้าของร้าน2คนนั้นทำท่าทีไม่พอใจปัดมือเจ้าของร้านโยนข้าวของไปมาแบบไม่สน4สน8อะไรเลยมีหนำซ้ำพอเมอร์เซอร์พูดไปเตือนว่าให้ระวังปากหน่อย2คนนี้ก็ยังเดินปรีเอาปืนเข้ามาจ่อหัวพระเอกของเรา สองแสบคู่นี้มันทำท่าทีเก่ามากไม่สนอะไรทั้งนั้นทว่าสำหรับเมอร์เซอร์เขาเองก็แข็งมากกว่าขนาดที่ถูกปืนจ่อหัวไว้ก็ยังดูไม่กลัวสักนิดและเหตุผลที่ไม่เป็นแบบนั้นพวกเราก็จะได้รู้กันในตอนที่ดีเดินเข้ามาห้ามเด็กในแก๊งตัวเองรู้ไหมเนี่ยว่ากำลังเล่นอยู่กับใครหมอนั่นคือ OG เมิร์กเลยนะถ้าไม่มีเขาป่านนี้แกไม่มีแก๊งซุกหัวอยู่หรอกบุญหัวแค่ไหนแล้วที่เมิร์กมันไม่ฆ่าพวกแกตรงนี้แต่ยังไงซะถึงแม้ดีจะเป็นเพื่อนเก่าของเขาเมอร์เซอร์พระเอกของเราก็เลือกที่จะไม่สนใจเขาเดินตรงไปที่รถราวกับว่าไม่อยากจะเสียเวลากับคนในแก๊งเก่าเลยทว่าทางฝั่งดีก็ยังเดินมาถามนายออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นมาบอกกันแล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหมเมอร์เซอร์ก็ตอบออกมา6 เดือนได้แล้วส่วนที่ฉันไม่ติดต่อไปนายก็รู้ดีว่าแถบนั้นมันวุ่นวายฉันที่อยากวางมือแล้วก็เลยเลือกขอเก็บตัวดีกว่าพอพูดจบเมอร์เซอร์ก็ได้ขับรถออกไปอย่างไร้เยื่อใยพร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ริกโดยณตอนนี้ริกกับเดนิสน้องชายทั้งสองคนก็ได้ขับรถไปรับแอคเตอร์พ่อของพวกเขาหรือที่ริกเรียกว่าตาแก่ก่อนหน้านี้ซึ่งริกก็ได้พาพ่อมาดูโรงงานพลูตันโรงงานบำบัดของเสียในนั้นมันมีของที่มีค่ามากกว่าทองอยู่มันคือแพลตินัมแร่ชนิดหนึ่งที่โรงงานจะต้องใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องจักรบำบัดของเสียก่อนหน้านี้ริกใช้เวลาเป็นปีไปนั่งตีสนิทกินเหล้ากับพนักงานคนหนึ่งของที่นี่จนในที่สุดเขาก็รู้มาว่าโรงงานจะเก็บแท่งแพลตินัมหลายร้อยเอาไว้ในตู้เซฟซึ่งตู้นั้นมันก็โคตรจะหนาและวิธีเปิดก็แสนจะยากต้องใช้กุญแจ2ดอกรวมถึงก็ต้องมีรหัสในการเปิดด้วยอีกอย่างโรงงานก็จะมีตำรวจเก่าคอยเฝ้ายามอยู่ตลอดประตูก็ต้องใช้รหัสในการเข้าแต่เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงริกได้รหัสมาแล้วรหัสเปิดประตูมันคือ 1992 ส่วนเรื่องเซฟโดยความที่เซฟมันก็เป็นตู้เซฟเดี่ยวถึงประตูด้านหน้ามันจะหนาแต่ข้างๆมันก็บางมากกว่าพวกเราก็เลยจะระเบิดเจาะตู้เซฟจากด้านข้างระหว่างที่พูดริกเอารูปตู้เซฟไปกับพ่อดูแต่ทว่าหลังจากที่แอคเตอร์เขาได้ฟังเรื่องแผนทั้งหมดแล้วแอคเตอร์ก็ดันตอบกลับมาว่าจะไม่เอาด้วยนี่มันนรกชัดๆยามก็มีเฝ้ากล้องวงจรปิดก็มีอยู่ทั่วรั้วลวดหนามสูงตู้เซฟก็หนาถึงจะมีไอ้แร่แพลตินัมเป็น10 ล้านในนั้นจะให้เอามันออกมาได้ก็คงต้องใช้แต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละแอคเตอร์เขายื่นคำขาดว่าไม่เอาเขาไม่อยากจะเอาเวลาที่เหลืออันน้อยนิดไปใช้ในคุกและในเมื่อพ่อก็ไม่ยอมร่วมมือริกที่ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยต้องวนรถกลับไปส่งแอคเตอร์ด้วยความหัวร้อนหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เมอร์เซอร์ซึ่งเขาเองก็เป็นหนึ่งในพนักงานของบริษัทพูตันพระเอกของเราที่จัดการธุระตัวเองเสร็จแล้วเขาก็ได้ขับรถมาทำงานที่โรงงานเหมือนกับทุกวันโดยเมอร์เซอร์ก็จะมีหน้าที่เป็นช่างซ่อมบำรุงของที่นี่และก่อนที่เขาจะไปทำงานเมอร์เซอร์เขาก็ชอบมาคุยกับโจหัวหน้ารปภของที่นี่ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสนิทกันมากถึงแม้พวกเขาจะเคยอยู่กันคนละฝั่งมาก่อนเพราะทางด้านโจเขาเองก็เคยเป็นตำรวจส่วนเมอร์เซอร์ก็เคยเป็นถึงอดีตหัวหน้าแก๊งแต่ตอนนี้ทั้งสองคนก็กลายมาเป็นเพื่อนกันไปแล้วเมอร์เซอร์กับโจได้ยืนคุยเล่นกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งพอถึงเวลาทั้งสองฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปทำงานของตัวเองทว่าจากเรื่องข่าวคนผิวสีที่ได้ถูกตำรวจลุมทำร้ายในตอนต้นเรื่องไม่นานนักหลังจากที่ทุกคนในเมืองติดตามเรื่องนี้กันมากๆสำนักข่าวนานาช่องก็ได้รายงานออกมาตำรวจทั้ง4นายที่ลุมทำร้ายชายผิวสีพวกเขาแค่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ได้มีความผิดอะไร นั่นก็เลยทำให้ประชาชนผิวดำในอเมริกา ต่างไม่พอใจกับคำตัดสินของศาลเพราะว่ามันเห็นก็อยู่ทนโท่ไอ้พวกนั้นมาทำเกินเหตุชายคนนั้นไม่ได้มีอาวุธหรือว่าท่าทีจะต่อสู้อะไรเลยแบบนี้มันเหมือนกับการแบ่งชนชั้นเหยียดสีผิวกันนะชัดชาวเมืองผิวสีที่ไม่พอใจก็เลยพากันลุกขึ้นมาประท้วงจนตอนนี้ภายในเมืองมันก็แทบจะเป็นการก่อจลาจลแบบย่อมๆไปแล้วทางด้านลิกที่นั่งดูข่าวนี้เขาก็เลยถือโอกาสจะใช้จังหวะที่เมืองกำลังชุลมุนนี่แหละบุกเข้าไปปล้นแผ่นแพลตินัมมาจากโรงงานพูตันลิกเขาได้บอกให้น้องชายที่กำลังนั่งดูการ์ตูนแต่งตัวซะพวกเราจะไปกันแล้วทางด้านเดนิสที่งงเป็นไก่ตาแตกเพราะว่าตอนแรกพ่อก็บอกว่าไม่เอาด้วยแล้วพี่จะไปไหนแต่ฝั่งริกก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์เองและก่อนจะไปหาแอคเตอร์ทั้งสองคนก็ได้แวะมารับโคบแลนด์ที่บ้านซึ่งในตอนที่มาถึงพวกเขาก็เจอเข้ากับภรรยาของโคบแลนด์ที่กำลังตั้งท้องอยู่และนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่โคบแลนด์เขาอยากจะล้างมือสองพี่น้องยืนเล่นกับลูกในท้องของภรรยาโคบแลนด์สักพักจนกระทั่งโคบแลนด์เขาได้ออกมาหาเพื่อนรักด้านโคบแลนด์ที่รู้ดีว่านี่มันคงถึงเวลาแล้วเขาก็เลยบอกให้ภรรยาไปรอในบ้านไม่นานเดี๋ยวเขาก็กลับมาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพอคุยกับภรรยาเสร็จทั้ง3คนก็ได้ขับรถไปหาพวกของแอคเตอร์ที่รออยู่ระหว่างนั้นทั้งฝั่งเมอร์เซอร์ที่กำลังทำงานของตัวเองหลังจากที่ภายในเมืองมันเริ่มมีการก่อจลาจลเจ้าของบริษัทพร้อมกับโจก็เลยเรียกพนักงานทุกคนมาคุยซึ่งจากเรื่องนี้พวกเขาก็รู้สึกเป็นห่วงพนักงานทุกคนมากๆไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเวลามันผ่านไปเรื่อยๆภายในเมืองมันจะวุ่นวายมากแค่ไหนเพื่อความปลอดภัยทางโรงงานก็เลยให้พนักงานทุกคนเลิกงานทันทีและตอนนี้ทุกคนก็สามารถกลับบ้านกันได้เลยส่วนจะให้กลับมาทำงานเมื่อไหร่เดี๋ยวโรงงานจะแจ้งให้ทราบยิ่งเจอแบบนี้เมอร์เซอร์เขาก็เลยคิดหนักมากกว่าเดิมเพราะว่าเพจของเราก็รู้ว่าย่านที่เขากับเอทวนอาศัยอยู่มันเป็นเขตชุมชนของคนผิวสีซะส่วนใหญ่และถ้าเกิดเรื่องในเมืองมันวุ่นวายมากกว่าเดิมพื้นที่แถวนั้นมันต้องอันตรายต่อเอทวนมากแน่ๆเพื่อความปลอดภัยของลูกชายเมอร์เซอร์ก็เลยมาขอร้องโจว่าให้เขาเอาลูกชายมาหลบที่โรงงานได้ไหมยังไงโรงงานก็ปลอดภัยมากกว่าอยู่แล้วแถมเมอร์เซอร์ก็รับปากว่าเขากับลูกชายจะไม่ก่อเรื่องให้เดือดร้อนอะไรสักนิดขอแค่ให้พวกเขาอยู่จนกว่าเรื่องในเมืองจะสงบแค่นั้นซึ่งในตอนแรกโจเขาก็คิดหนักอยู่เหมือนกันทว่าด้วยความที่ผ่านมาเมอร์เซอร์ก็เป็นคนดีมาตลอดและอีกอย่างโจก็เข้าใจเรื่องที่เมอร์เซอร์เป็นห่วงลูกชายสุดท้ายเขาก็เลยยอมอนุญาตให้เมอร์เซอร์พาเอทวนมาที่นี่ซึ่งพอจบเรื่องของเมอร์เซอร์ตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาทางฝั่งริกที่ในตอนนี้ทั้ง3คนได้มาเจอกับแอคเตอร์แล้วทางด้านแอคเตอร์ตัวเขาพร้อมกับพวกของเมอร์ฟี่ลูกน้องคู่ใจก็กำลังช่วยกันเตรียมข้าวของที่จะเอาไปใช้เจาะตู้เซฟทว่าทันทีที่ริกได้เห็นพวกของเมอร์ฟี่ริกที่ไม่ค่อยจะถูกกับฝั่งของเมอร์ฟี่เขาก็มากระซิบบอกให้พ่อไล่พวกนี้กลับไปซะเรื่องแค่นี้พวกเราจัดการเองได้อยู่แล้วแต่ทางด้านแอคเตอร์ก็สวนฉันน่ะเชื่อใจเมอร์ฟี่และถ้าเกิดหมอนี่อยู่ด้วยมันก็ทำให้ฉันอุ่นใจมากกว่าไม่ต้องมาเรื่องมากเดี๋ยวพวกเราก็ลุยกันแล้วทำตามที่ฉันบอกซะซึ่งก็เหมือนเดิมริกที่ขัดใจอะไรพ่อไม่ได้เขาก็ต้องจำใจร่วมมือกับพวกเมอร์ฟี่ตามสูตรและถัดมาหลังจากที่เตรียมข้าวของก็เสร็จทางฝั่งแอคเตอร์ก็ได้พากันขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงงานพูตันโดยระหว่างทางประชาชนผิวสีในเมืองที่อาศัยกันอยู่มากมายพวกเขาก็ต่างพากันออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิความเป็นธรรมให้กับคนที่ถูกทำร้ายก่อนหน้านี้ไม่หนำซ้ำการประท้วงของเหล่าคนผิวสีมันก็เริ่มจะหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆชนิดที่ว่า ณตอนนี้ก็เริ่มมีการพังร้านค้าเข้าไปปล้นข้าวของออกมากันบ้างแล้วแอคเตอร์ที่เห็นเขาก็เลยเปรียบคนพวกนี้เหมือนกับสัตว์เพราะว่าพวกเขาก็ต่างหวังในของที่มันไม่ใช่ของตัวเองแต่ก็ดูเหมือนว่าแอคเตอร์จะไม่ได้หันมองดูตัวเองสักนิดเนื่องจากพวกเขาก็กำลังจะไปปล้นของที่ไม่ใช่ของตัวเองมาเหมือนกันถ้าจะเปรียบคนพวกนี้เหมือนสัตว์ทางฝั่งแอคเตอร์ก็คงจะเป็นสัตว์ที่เลวร้ายมากกว่าผู้คนบนถนนนี้อีกและต่อมาท้ายที่สุดหลังจากที่พวกของแอคเตอร์ขับรถมาถึงโรงงานสำหรับยามที่เฝ้าหน้าประตูริกเขาก็ได้ทำท่าทีเอาเอกสารเข้าไปคุยด้วยพอได้โอกาสก็ช็อตจัดการกับยามคนนี้และเมื่อทางสะดวกทั้ง5คนก็ได้ขับรถตู้มุ่งตรงเข้ามาข้างในทว่าในจังหวะนั้นเองโจก็ได้ออกมาดูความเรียบร้อยของโรงงานพอดีฝั่งแอคเตอร์ที่คิดว่าไม่เหลือยามคนอื่นแล้วพวกเขาที่กำลังจะมุ่งหน้าไปจัดการกับเทปกล้องวงจรปิดก็เลยบังเอิญมาเจอกับโจตรงหน้าประตูพอดีพอเจอหน้ากันต่างฝ่ายก็ต่างรู้ว่าเขาต้องเป็นศัตรูกันแน่ๆตอนแรกแอคเตอร์ที่ไม่อยากมีปัญหาอะไรเขาก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมมาให้โจทำอะไรตุกติกโดยเขาก็พูดว่านายโชคร้ายมากนะที่มาอยู่ตรงนี้ถ้าไม่อยากตายก็อย่าทำอะไรสิ้นคิดดีกว่าทว่าอาจจะด้วยความที่โจเคยเป็นตำรวจเก่ามาก่อนหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายึดมั่นในหน้าที่ของตัวเองแทนที่โจเขาจะเลือกยอมแพ้กับพวกของแอคเตอร์เขาก็เลยตัดสินใจจะชักปืนขึ้นมายิงสู้กับพวกโจรตรงหน้าในเสี้ยวหวีเมอร์ฟี่ที่ไวมากกว่าเขาก็เลยยิงไปใส่โจหลายนัดจนท้ายที่สุดโจที่ถูกยิงเขาก็เลยล้มลงไปนอนกองกับพื้นแต่ยังไงซะถึงแม้จะจบปัญหาเรื่องโจไปแล้วทว่าสำหรับริกที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่าใครแต่ไอเมอร์ฟี่ชายคู่อริมันก็ทำขนาดนี้ริกที่เดือดจัดเขาก็เลยหยิบปืนของโจขึ้นมาจ่อเมอร์ฟี่ซึ่งถ้าเกิดแอคเตอร์ไม่เข้ามาห้ามเอาไว้ไม่แน่สองคนนี้ก็อาจจะแลกกระสุนกันไปแล้วแต่ทางด้านแอคเตอร์ที่ตั้งใจมารวยไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่ากันเองเขาก็บอกให้ทั้งสองคนเลิกกัดกันและไปสนเรื่องตู้เซฟดีกว่าท้ายที่สุดริกกับเมอร์ฟี่ก็เลยยอมเลิกลากันอยู่ตรงนี้พร้อมกับเดินตามแอคเตอร์ชายที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาเข้าไปตัดกลับมาที่เมอร์เซอร์พระเอกของเราที่ตั้งใจจะมารับเอทวนไปหลบที่โรงงานแต่ปรากฏว่าในตอนที่กลับมาถึงบ้านเอทวนเขาก็ไม่อยู่ซะแล้วเมอร์เซอร์ผู้เป็นพ่อก็เลยมั่นใจว่าลูกชายต้องออกไปทำอะไรแผลงๆกับพวกที่ออกมาก่อจลาจลแน่ๆตัวเมอร์เซอร์เขาก็เลยไม่รอช้ารีบออกตามหาเอทวนทันทีและหลังจากที่เขาออกตามหาเอทวนมาเรื่อยๆเมอร์เซอร์ก็บังเอิญมาเจอกับแก๊งเก่าของเขาดีที่เป็นห่วงเพื่อนเก่าเขาก็เลยยื่นปืนกระบอกหนึ่งให้กับเมอร์เซอร์ไปแถมก็ยังชวนให้เมอร์เซอร์กลับเข้าแก๊งเพื่อที่เขาจะได้ดูแลนายได้แต่ทางด้านเมอร์เซอร์ที่ตัดสินใจวางมือเขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้สักนิดรวมถึงเขาก็ยังบอกกับดีไปอีกว่าถ้าเกิดอยากปกป้องเขาก็มาช่วยตัวเขาออกตามหาเอทวนดีกว่าถ้าจะไม่ช่วยอะไรก็เลิกคุยกันเถอะนะพอพูดจบเมอร์เซอร์ก็ออกตามหาเอทวนต่อซึ่งจนแล้วจนรอดเมอร์เซอร์ก็หาตัวลูกชายเจอจนได้โดยทางฝั่งเอทวนเขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เข้ามาพังร้านค้าแต่ยังไงซะด้วยความที่เขาเองก็ยังเด็กมากพอต้องมาเจออะไรแบบนี้เอทวนเขาก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันถูกหรือผิดกันแน่ซึ่งระหว่างที่เขากำลังยืนช็อกเมอร์เซอร์ก็ได้เดินเข้ามาลากคอตัวเด็กหนุ่มกลับบ้านไปพร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาทางฝั่งแอคเตอร์โดยระหว่างที่พวกเขากำลังช่วยกันเจาะตู้เซฟทางด้านโจ ที่อาจจะฟื้นขึ้นมาด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เขาก็ได้ลากสังขารตัวเองที่แทบจะไม่ไหวคลานกลับไปที่ห้องทำงานเพื่อกดปุ่มฉุกเฉิน ซึ่งทันทีที่โจเขาได้กดปุ่มนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยของโรงงานมันก็เริ่มทำงานทันที ทั้งสัญญาณเตือนประตูเหล็ก หรือแม้กระทั่งบล็อกเหล็กที่ใช้คุมตู้เซฟ สิ่งของพวกนี้มันก็เริ่มเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ซึ่งณตอนนี้โคบแลนด์เขาก็ยังเจาะตู้เซฟไม่เสร็จ ถ้าเกิดปล่อยให้เหล็กมันลงมาคุมตู้เซฟ ไม่มีทางเลยที่ว่าเขาจะเจาะผ่านเหล็กที่มันหนาขนาดนี้เข้าไปได้ ริกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยรีบวิ่งไปที่รถโฟล์คลิฟต์ซึ่งเขาก็ได้ขับรถโฟล์คลิฟต์คันนี้พุ่งเข้ามาที่ตู้เซฟอย่างสุดแรง นั่นก็เลยทำให้สุดท้ายริกเขาได้ใช้รถโฟล์คลิฟต์เอาไปค้ำแท่นเหล็กที่จะลงมาคุมตู้เซฟเอาไว้ แต่ทว่าคนที่โชคร้ายก็เป็นโคบแลนด์ที่เป็นคนรับหน้าที่เจาะตู้เซฟ เขาเองที่กำลังตั้งใจกับงานตรงหน้ามากๆ ก็เลยพลาดกระโดดหลบออกมาไม่ทัน ขาข้างหนึ่งของเขาก็เลยถูกรถโฟล์คลิฟต์ทับไปด้วยมิหนำซ้ำแอคเตอร์ก็ยังสั่งห้ามไม่ให้ใครถอยรถออกเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดถอยรถออกเพื่อช่วยขาของโคบแลนด์พวกเขาก็ต้องอดได้แพลตินัมในตู้เซฟไปด้วยแอคเตอร์ได้บอกกับโคบแลนด์ให้ทนหน่อย หรือไม่ก็เลือกเอาเลยละกัน ว่าจะเก็บขาตัวเองเอาไว้หรือจะแลกกับเงิน 10 ล้าน ถ้าเกิดเลือกเงิน 10 ล้าน นายก็เอาเงินนั้นไปซื้อขาใหม่ที่มันดีกว่าเดิมได้เลย แต่ฝั่งริกที่อยากช่วยเพื่อนรัก เขาเองก็ไม่สนคำพูดของแอคเตอร์แล้วก็จะถอยรถออกทว่าเจ้าเมอร์ฟี่มันก็เข้ามาถอดกุญแจรถแล้วก็เข้ามาขวางเอาไว้ ริกกับเมอร์ฟี่ก็เลยเกือบจะงัดกันอีกยกหนึ่งซะแล้วทว่าโคบแลนด์ก็ได้ห้ามเพื่อนของตัวเอง โดยเขาก็ได้บอกกับริกไปว่าขาของเขามันเละเกินไปแล้ว ตัดมันออกมาเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน พอได้ยินโคบแลนด์เลือกแบบนั้นแอคเตอร์ก็เลยหัวเราะอย่างชอบใจเอามากๆ หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่เมอร์เซอร์และก็ไอทวน ที่ในตอนนี้สองพ่อลูกกำลังขับรถมุ่งหน้ามาที่โรงงาน ซึ่งระหว่างทางเมอร์เซอร์กับเอทวนก็ได้คุยกัน พระเอกของเราถามว่าเอทวนไปทำแบบนั้นทำไม ไม่รู้หรอว่าการทำแบบนั้นมันไม่ดี แต่ทางด้านเอทวนที่กำลังเดือดจัดกับเรื่องที่คนดำถูกตำรวจลุมทำร้าย บวกกับที่เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ด้วย ลูกชายของเมอร์เซอร์ก็เลยคล้อยตามกับความคลั่งของคนในเมือง จนตัวเขาได้ออกไปร่วมการก่อจลาจลในตอนที่เมอร์เซอร์มาเจอแบบนั้นพอเห็นว่าลูกกำลังสับสนเมอร์เซอร์ก็เลยพยายามสอน และระหว่างทางพวกเขาก็ได้มาเจอกับเด็กแก๊งเด็กหนึ่งที่กำลังออกอาละวาดปล้นรถของคนอื่นอยู่พอดี เมอร์เซอร์ที่มาถึงอดีตหัวหน้าแก๊งสุดเก๋าตัวเขาแค่เพียงคนเดียวก็ได้ลงไปสั่งสอนไอเด็กพวกนี้ แบบที่ซัดหน้าเรียงตัวจนวิ่งเตลิดหนีหายไป พอจบเรื่องนี้ตัวหนังก็ได้ย้อนกลับไปที่พวกของแอคเตอร์ โดยหลังจากที่สัญญาณเตือนมันดังขึ้นแอคเตอร์ก็ได้สั่งให้เมอร์ฟี่กับลูกน้องไปจัดการสองแสบมันก็เลยตรงไปที่ห้องทำงานของโจ และพอได้เห็นโจในสภาพแน่นิ่ง พวกเขาก็ได้ลงมือยิงซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าโจน่ะตายแน่นอน ส่วนโคบแลนด์ที่ก่อนหน้านี้ก็ตัดขาไปแล้ว ริกกับเดนิสน้องชายก็ได้ช่วยกันเอาเทปพันห้ามเลือดเอาไว้ ส่วนฝั่งแอคเตอร์ที่สนแต่แพลตินัมในตู้เซฟ พวกนั้นก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาเจาะตู้เซฟกันต่อ โดยไม่สนเลยว่าโคบแลนด์เขาจะต้องทรมานจากการเสียขามากแค่ไหน และแล้วหลังจากที่เจาะจนได้รูริกก็รับไม้ต่อเอาซิลิโคนระเบิดฉีดอัดเข้าไป พร้อมกับที่เขาก็ได้ปักตัวจุดชนวนเพื่อจะระเบิดตู้เซฟแล้ว แต่ปรากฏว่าก่อนมาเขาจะลงมือแค่ไม่กี่เสี้ยววิ ทางตำรวจที่ได้สัญญาณเตือนจากโรงงานพูตัน พวกเขาก็ได้ส่งฮอลำหนึ่งมาบินตรวจสอบที่นี่ ฝั่งแอคเตอร์ก็เลยโชคดีที่ได้ยินเสียงมาแต่ไกล ทุกคนก็เลยช่วยกันดับไฟแล้วก็หยุดทำทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ จนท้ายที่สุดตำรวจที่คิดว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาก็เลยบินฮอจากไป พร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่2พ่อลูกเมอร์เซอร์ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พวกเขาขับรถกันมาสักพักเมอร์เซอร์กับเอทวนก็ได้มาเจอกับด่านตรวจด่านหนึ่งและมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นครอบครัวผิวสีฝั่งตำรวจที่มีความตึงเครียดกับคนพวกนี้อยู่แล้วพวกเขาก็เลยขอตรวจค้นเมอร์เซอร์กับเอทวนเป็นพิเศษซึ่งเมอร์เซอร์ที่ไม่อยากมีปัญหาเขาก็พยายามบอกให้ลูกชายใจเย็นแล้วก็นิ่งเอาไว้แต่ก็ไม่รู้พวกเขาไปทำอะไรผิดหูผิดตาพวกตำรวจเจ้าพวกนี้ถึงกับรุนแรงกับพวกเขาเกินเหตุขนาดที่ว่าจับเอทวนที่ยังเป็นเด็กใส่กุญแจมือแบบแรงมากๆจนเอทวนที่เจ็บเขาก็ถึงกับขอร้องออกมาพร้อมกับน้ำตาทว่าก็ยังดีที่ตำรวจยอมปล่อยสองพ่อลูกคู่นี้ออกมาจนได้พอรอดมาแล้วเมอร์เซอร์ก็เลยรีบขับรถพาลูกชายมุ่งตรงไปที่โรงงานโดยที่เขาเองก็ไม่รู้สักนิดว่าข้างในนั้นมันกำลังมีกลุ่มโจรอาวุธครบมือที่กำลังช่วยกันทำทุกอย่างเพื่อระเบิดตู้เซฟและดูเหมือนว่าก่อนที่เมอร์เซอร์กับเอทวนจะมาถึงฝั่งแอคเตอร์ก็สามารถระเบิดตู้เซฟจนมองเห็นแพลตินัมข้างในได้แล้วและเมื่อเห็นแผ่นเหล็กที่มันมีค่ามากกว่าทองคำตรงหน้าไม่แปลกเลยที่พวกเขาแต่ละคนต่างดีใจกันสุดๆซึ่งทางฝั่งสองพ่อลูกหลังจากที่ขับรถเข้ามาในโรงงานแล้วเอทวนที่เพิ่งจะผ่านเรื่องเครียดๆมาเมื่อกี้ก่อนจะเข้าไปหลบข้างในเด็กหนุ่มก็เลยขอพ่อจะไปเข้าห้องน้ำแต่ปรากฏว่ามันก็เป็นจังหวะที่เดนิสแอบเข้ามากินยาแก้วิตกในห้องน้ำพอดีนั่นก็เลยทำให้ในตอนที่เดนิสได้เจอเข้ากับเด็กหนุ่มเดนิสที่ตกใจสุดก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่เอทวนเอาไว้ส่วนทางด้านเมอร์เซอร์พ่อของเขาที่ตั้งใจจะมาหาโจพระเอกของเราที่เดินมาเจอโจในสภาพที่นอนจมกองเลือดถึงแม้จะช็อกเขาเองก็พอเดาได้ว่าที่นี่มันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่เพื่อปกป้องลูกชายเมอร์เซอร์ก็เลยเดินไปเอาปืนที่โจเขาเก็บเอาไว้เดินถือออกมาเผื่อไว้ใช้ป้องกันตัวทว่ายังไม่ทันจะไปไหนเมอร์ฟี่กับลูกน้องก็บังเอิญมาเจอเขาทั้งสองฝ่ายก็เลยเกิดการยิงปะทะกันและเมอร์เซอร์ก็โชคร้ายถูกยิงเข้าที่แขนจนปืนของเขาหลุดมือไปเพื่อจะเอาตัวรอดเมอร์เซอร์เขาก็เลยรีบวิ่งไปแอบซึ่งเขาก็ได้วิ่งเข้าไปซ่อนตัวในโกดังและก่อนจะเข้ามาข้างในเขาก็ได้ดับไฟทั้งหมดไปด้วยนั่นก็เลยทำให้ด้วยความที่ข้างในมันมืดมากๆในตอนที่ลูกน้องของเมอร์ฟี่เดินเข้ามาหาเขาพระเอกของเราก็เลยใช้ท่อนเหล็กฟาดใส่เจ้ามานี่จนนอนหมอบลงไปหลังจากนั้นเขาก็รีบหนีออกมาข้างนอกเป็นเวลาเดียวกันกับที่ริกถูกพ่อสั่งให้มาเอารถระหว่างที่ริกกำลังสนใจกับรถตรงหน้าเมอร์เซอร์ก็เลยแอบอ้อมมาข้างหลังสาวมาใส่หน้าไปทีนึงแถมก็ยังหยิบปืนข้างหลังเขาฟาดซ้ำไปอีกพอริกสลบเมอร์เซอร์ก็เลยจัดการถอนเทียนรถออกเพื่อที่ว่าเจ้าพวกนี้จะได้เอารถหนีไปไหนไม่ได้ส่วนทางด้านแอคเตอร์หมอนี่ก็กำลังเร่งหยิบแพลตินัมออกมาจากตู้เซฟและในตอนที่เขากำลังหัวเสียเพราะริกมันไม่กลับมาสักทีเดนิสก็ได้หิ้วเอทวนมาหาเขาพร้อมกับบอกว่าไปเจอไอเด็กคนนี้มาจากห้องน้ำแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนฝั่งแอคเตอร์เขาก็เลยหันเอาปืนมาจ่อถามเอทวนซึ่งเขาก็ได้เค้นถามว่าแกมาจากไหนเป็นใครกันแน่เอทวนที่กลัวจนฉี่แทบจะราดเขาก็เลยพยายามแก้ตัวบอกว่าตัวเองมาตามหาพ่อที่โรงงานเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นช่างคนหนึ่งของที่นี่ตั้งแต่เกิดเรื่องวุ่นวายในเมืองพ่อเขาก็ยังไม่กลับบ้านเลยเอทวนที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาตามหาพ่อแต่พอไม่เจอรถเมล์มันก็ไม่วิ่งแล้วเขาก็เลยติดอยู่ที่นี่กลับบ้านไม่ได้ซึ่งระหว่างที่แอคเตอร์กำลังเค้นถามโคบแลนที่เสียเลือดไปเยอะมากๆเขาก็นอนร้องโอดโอยจนทำให้แอคเตอร์รำคาญอยู่พักหนึ่งแล้วท้ายที่สุดแอคเตอร์ที่อารมณ์เสียและทนไม่ไหวเขาก็เลยใช้กระสุนดับเสียงของโคบแลนไปซะเลยหลังจากนั้นเขาก็เอากระเป๋าตังค์ของเอทวนมาดูมาเลยทำให้แอคเตอร์ได้รู้ว่าเอทวนชื่ออะไรเรียนที่ไหนอยู่ที่ไหน ซึ่งพอรู้แบบนี้แอคเตอร์ก็เลยพูดขู่เอทวน โดยบอกว่าวันนี้เขาจะยอมปล่อยไป แต่ถ้าเกิดแกปริปากอะไรขึ้นมา รับรองได้เลยว่ามันจบไม่สวยแน่ทว่าก่อนที่เอทวนจะเดินหนีหายไปจากตรงนี้เมอร์ฟี่ก็ดันรีบวิ่งมาบอกกับแอคเตอร์ว่าได้ถูกไอ้มืดจากไหนไม่รู้เล่นงานเข้าซะแล้วลูกน้องเขาก็หายรถก็สตาร์ทไม่ได้แถมริกก็น่าจะถูกมันจับตัวไปอีก เมื่อรู้แบบนั้นแอคเตอร์เขาก็เลยตะโกนบอกให้เอทวนหยุดเดิน พร้อมกับจับเอทวนมานั่งเหมือนเดิม เพราะว่าแอคเตอร์ก็มั่นใจว่าเอทวนมันต้องเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้มืดคนนั้นแน่ๆส่วนทางด้านเมอร์เซอร์ในตอนนี้ที่เขาได้จับริกมาเมอร์เซอร์ก็จัดการเล่นงานทรมานริกเพื่อจะถามว่าพวกมันเอาตัวลูกชายเขาไปไหนทว่าริกที่ออกมาก่อนเดนิสจะเอาตัวเอทวนไปส่งให้กับแอคเตอร์ไม่ว่าจะถูกทำร้ายมากขนาดไหนเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้เรื่องท้ายที่สุดเมอร์เซอร์ที่เห็นว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาก็เลยใช้ปืนจัดการฟาดริกให้สลบบวกกับที่ตอนนี้ฮอของตำรวจก็บินผ่านมาพอดีเมอร์เซอร์ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้า เพื่อจะโบกฮอให้ตำรวจลงมาช่วยเขาแต่ก็โชคร้ายที่ตำรวจบนนั้นไม่เห็นแถมเมอร์ฟี่ที่ตามขึ้นมาก็ได้แอบเข้ามาเล่นงานเขาตอนนี้พระเอกของเราก็ได้ถูกเมอร์ฟี่เล่นงานจนลงไปนอนกองมิหนำซ้ำหมอนี่มันก็ยังเอาท่อเหล็กมาฟาดเขาไม่ยั้งแต่ทว่าในจังหวะที่เมอร์ฟี่มันคิดว่าสามารถจัดการกับเมอร์เซอร์ได้แล้วพระเอกของเราที่นอนนิ่งแกล้งให้มันตายใจก็ได้ลุกขึ้นมาใช้ปืนที่อยู่ไม่ไกลเขายิงจัดการกับเจ้าเมอร์ฟี่ไปหลายนัดจนได้ทำให้ร่างของเมอร์ฟี่ได้พลัดตกลงมาข้างล่างต่อหน้าต่อตาแอคเตอร์เอทวนแล้วก็เดนิสและถัดมาหลังจากที่เมอร์เซอร์จัดการกับเมอร์ฟี่ได้แล้วเขาเองก็ได้เดินกลับมาหาริกที่ได้มัดเอาไว้เพื่อจะกลับมาถามริกอีกรอบหนึ่งว่าเอาลูกชายเขาไว้ไหนจังหวะนั้นเองแอคเตอร์มันก็ได้ใช้ไมค์ของโรงงานประกาศให้กับเมอร์เซอร์ได้รู้ว่าตอนนี้เอทวนอยู่กับเขาแถมแอคเตอร์ก็โคตรจะชั่วบังคับให้เด็กหนุ่มพูดร้องขอชีวิตให้พ่อมาช่วยซึ่งทั้งฝั่งริกที่ได้ยินเขาเองถึงแม้จะไม่รู้จักเมอร์เซอร์แต่ริกก็พยายามเตือนไม่ให้เมอร์เซอร์เชื่อคำพูดของแอคเตอร์ถ้าเกิดแกไปแต่แกนั่นฆ่าแกกับลูกทิ้งแน่เอาเวลามาปล่อยฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันช่วยหาทางเคลียร์ให้ระหว่างที่กำลังคิดว่าจะเอายังไงแอคเตอร์ก็ได้บอกให้พระเอกของเราพาตัวริกไปที่รถใน 5 นาทีข้างหน้าถ้าเกิดแกยังไม่มารับรองได้เลยว่าลูกแกเหลือแต่ร่างแน่ด้วยความที่เลือกอะไรไม่ได้เมอร์เซอร์ก็เลยต้องยอมทำตามที่แอคเตอร์สั่งมาเมื่อกี้และแล้วพอเขาได้พาริกกลับมาส่งให้กับผู้เป็นพ่อแอคเตอร์ก็ได้สั่งให้ลูกน้องเอาหัวเทียนจากตัวของเมอร์เซอร์ไปใส่ที่รถซึ่งพอทางฝั่งเมอร์เซอร์เห็นว่าเคลียร์เรื่องรถกันได้แล้วตัวเขาก็ได้บอกให้ส่งลูกชายเขากลับมาทว่าฝั่งแอคเตอร์มันก็เล่นไม่ซื่อเพราะหมอนี่ที่เดือดจากสองพ่อลูกคู่นี้มากเขาก็ตั้งใจจะฆ่าทั้งเอทวนแล้วก็เมอร์เซอร์อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าก่อนที่แอคเตอร์จะลงมือพระเอกของเรากับริกที่ตกลงกันมาก่อนหน้านี้ในเซียววีเมอร์เซอร์ก็ได้แก้มัดให้กับริกแล้วทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันยิงไล่ให้แอคเตอร์วิ่งหนีไปและระหว่างที่พวกเขากำลังยิงแลกกระสุนกันก่อนหน้านี้แอคเตอร์ก็ได้ขนแพลตินัมทั้งหมดขึ้นรถตู้ไปแล้วแถมลูกน้องของเขาก็เอาหัวเทียนมาใส่จนสามารถสตาร์ทรถติดแล้วด้วยในจังหวะชุลมุนเมอร์เซอร์ก็ได้รีบวิ่งมาช่วยลูกชายที่นอนอยู่ไปขึ้นรถส่วนริกก็รีบพาเดนิสน้องชายขึ้นรถเหมือนกันทว่าโชคร้ายหลังจากที่พวกเขาขับหนีมาแล้วดูเหมือนว่าเดนิสก็ได้ถูกลูกน้องของแอคเตอร์ยิงเข้าเต็มตัวริกที่กลัวว่าน้องชายจะเป็นอะไรเขาก็เลยบอกให้เมอร์เซอร์รีบพาเดนิสไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะไปไหนกันเลยทั้งฝั่งแอคเตอร์กับลูกน้องก็ยังขับรถตามไล่ล่าพวกเขามาไม่เลิกมิหนำซ้ำระหว่างที่ตามมาพวกมันก็ยังยิงมาเรื่อยๆแถมที่มันหนักไปกว่านั้นเดนิสที่เหมือนจะทนบาดแผลของเขาไม่ไหวก่อนจะสิ้นใจ คำพูดที่บอกกับพี่ชายเป็นคำสุดท้าย ก็คือคำที่บอกว่าพวกเราจะรวยกันแล้วทว่าเดนิสก็ไม่ทันจะอยู่ใช้เงิน เขาก็ได้สิ้นใจตายลงไปซะก่อน และหลังจากที่เดนิสได้ตายลงไปในอ้อมอกของริก ริกที่โกรธจัดถึงแม้แอคเตอร์จะเป็นพ่อ แต่ในเมื่อมาทำกับเดนิสขนาดนี้เขาก็ไม่สนอะไรแล้ว ริกเขาเปิดประตูท้ายสาดกระสุนใส่แอคเตอร์สวนกลับไป และถึงแม้ว่าเขาจะถูกยิงสวนกลับมาเหมือนกัน ริกเขาก็ยังกัดฟันยิงใส่ไปอย่างไม่เลิกลา จนกระทั่งเขาสามารถฆ่าลูกน้องของแอคเตอร์ลงไปได้ทว่าแอคเตอร์ที่หมดความอดทนกับริกแล้ว หมอนี่เขาก็ได้ยิงสวนมาเปรี้ยงเดียว กระสุนเข้าเต็มอกริกร่วงไปคนหนึ่งท้ายที่สุดพอไม่เหลือใครยิงช่วยข้างหลัง เมอร์เซอร์เขาก็เลยพยายามเหยียบรถหนีอย่างสุดชีวิต จนเขาเองก็ได้พลาดขับมาชนกับรถตรงข้างทาง รถที่เมอร์เซอร์ขับมาก็เลยพลิกคว่ำจนหงายท้องไป นั่นก็เลยทำให้ณตอนนี้ คนในรถพร้อมกับแพลตินัมก็หล่นกระจายเต็มถนนไปหมด ซึ่งทางฝั่งแอคเตอร์ที่ขับรถตามมา เขาที่เห็นว่าฝั่งริกคงทำอะไรไม่ได้แล้ว ชายจอมชั่วก็ได้เดินเข้ามาหาริกผู้เป็นลูกชายแบบช้าๆโดยที่ริกก็กำลังนอนหายใจโรยรินอยู่กับพื้นแอคเตอร์บอกกับลูกชายพอทำเต็มที่แล้วนะ แต่ก็ขอโทษด้วยที่มันยังไม่พอ พอพูดจบเขาก็ลั่นไกสังหารลูกชายตัวเองทิ้ง หลังจากนั้นเขาก็จะเดินไปจัดการกับตัวของเมอร์เซอร์ที่เพิ่งจะคลานออกมาจากรถ พอเจอเมอร์เซอร์ก่อนจะลั่นไกแอคเตอร์มันก็ได้สาธยายด่าเมอร์เซอร์ไปต่างๆนานา รู้ไหมแกทำฉันเสียหายมากแค่ไหน แต่ทว่ายังไม่ทันพูดจบเสียงปืนหลายนัดก็ดังขึ้น และปืนนี้มันก็ไม่ได้มาจากปืนของแอคเตอร์แต่มาจากปืนในมือของเอทวนที่ไปหยิบมาจากไหนไม่รู้ เอทวนได้ใช้แรงและความกล้าทั้งหมดยิงจัดการกับชายแก่ตรงหน้า นั่นก็เลยทำให้สุดท้ายสองพ่อลูกคู่นี้ก็เลยรอดตายกันมาได้ ซึ่งในตอนท้ายหลังจากที่แอคเตอร์ได้ถูกเอทวนจัดการลงไป เมอร์เซอร์ก็เดินเข้ามากอดลูกชาย เอาปืนในมือออก พร้อมกับพูดปลอบเอทวนที่กำลังกลัวไม่เป็นไรแล้วนะ หลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้พากันขึ้นรถ โดยที่ไม่สนใจแท่งแพลตินัมแร่ที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำที่พวกของแอคเตอร์ตามหากันมาตลอดทั้งเรื่องสักนิดอะไรที่ไม่ใช่ของพวกเขา เมอร์เซอร์ก็ถือคติว่าจะไม่เอามันมาเป็นของตัวเอง และเขาก็ยังคงเชื่อทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งท้ายที่สุดตัวเขากับลูกก็ได้ขับรถออกไป พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง 1992 สำหรับคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.8 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 88%เลยนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ